ค่ะ สวัสดีค่ะแม่บ้านจิงโจ้นะคะ วันนี้ก็ครบ 6 วันแล้วที่แม่บ้านเพาะเมล็ดผักไว้นะคะ แม่บ้านจะพาเพื่อนๆมาดูค่ะ อันนี้แม่บ้านไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นแตงกวาหรือเปล่า เพราะว่าแม่บ้านลงไปหลายอย่างมากเลย <laughs> จับไม่ได้อะค่ะ สองแถวนี้น่าจะเป็นแตงกวาหรือมะระไม่แน่ใจ เพราะว่าจะคล้ายๆกันนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นใบแมงลักเริ่มละ แล้วทีนี้จะมาให้ดูในกระถางที่แม่บ้านใส่อันนี้ไว้ นี่เริ่มขึ้น ไม่แน่ใจว่าต้นอะไร ไม่รู้จักเลยว่าต้นอะไร แต่น่าจะเป็นตระกูลแตงเพิ่งขึ้นมาสองอันเอง แสดงว่าเม็ดตระกูลแตงนี่เขาจะเกิดง่ายที่สุดนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เทนี้ก็จะมีตระกูลแตงเหมือนกันที่ขึ้นมา 6 วันแล้วนะคะ 6 วันเต็ม แม่บ้านปลูกเย็นวันอาทิตย์นะคะ แต่วันนี้เป็นเย็นวันเสาร์ นี่ค่ะ เขาก็ขึ้นง่ายนะคะ เดี๋ยวครอบไว้อีกทีรอดูว่าต้นอื่นๆจะขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวจะพามาดูอีกทีนะคะ นี่ค่ะ ชึบ